เจ้าภาพคือวัดเล่งเน่ยยี่เฮ้ยอย่างนี้
เป็นเป็นผู้นำในการรับบริจาคเพื่อที่จะมา
สร้างอันนี้
สมทบทุนกับ
ซุ้มประตูอันนี้
ซุ้มประตูนี้
โอเค
อือหือ
นี่แหละครับแล้วนี่ก็คือเราอยู่ที่ วัดมังกรหรือวัดเล่งเน่ยยี่นั่นเอง
เห็นไหม
สะพานเมื่อกี้เราอยู่สะพานนี้
จากจุดจุดที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ก็คือซุ้มประตู
ดำรงสถิต
อืม
ตรงสะพานดำรงสถิตนะครับคือจริงๆแล้วไอ้ซุ้มประตูที่ว่านี่อย่างที่คุณบอกว่าเขาจะทำสองที่
ใช่ ใช่ตรง
ถูกไหม
ตรงสามยอดสถานีสามยอดพอดีเราจะมองเห็น
นี่ไงตำแหน่งสะพานดำรงสถิตที่เราถ่ายของจริงเมื่อกี้
ใช่
กับเขาจะมีการสร้างซุ้มประตูที่สองนะครับ
ก็คือ
ที่แยกหมอมี
แยกหมอมีก็คือตรงเฉลิมบุรีนั่นเอง
และนี่เราอยู่ที่วัดเล่งนี่แหละ
คนละชื่อกันด้วยนะอันนั้นวชิระธรรมลง เมื่อกี้เราวชิระสถิต
วชิรสถิตนี่ครับนี่มีโมเดล ซึ่งคุณบอกว่าวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้าง
ไม่ใช่ในการเรียราย
คือคือเป็น center อ่ะพูดง่ายๆเป็น center
ครับ
นี่นะครับก็คือจะเป็น center ในการที่จะให้คน มา ร่วมสมทบทุนสร้าง
ใช่ครับ
นี่คือซุ้มประตูวชิระ ธรรมรงค์ คืออีกซุ้มประตูหนึ่งที่เราคุยกันอยู่เมื่อกี้